ฮิตติดใจเบรกนี้นะครับเราอยู่กับเรื่องของเครื่องครัวนะครับพูดถึงเครื่องครัวเนี่ยก็ต้องนึกถึงนางฟ้าสตาร์เวลนะครับและผมก็อยู่กับนะครับพี่มงคลแสงขากรรมการผู้จัดการนะครับกลุ่มบริษัทในเครือสตาร์เวลแล้วครับสวัสดีครับพี่มงคล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขออนุญาตเรียก
สวัสดี
ครับ
พี่แดงนะครับ
ครับผม
พี่แดงครับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเครื่องครัวต่างๆของ Starwell เนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยได้ยินชื่อมานานละนะครับคืออยู่คู่ครัวไทยมานานว่ากันเถอะ
ครับผม
อืม
นะครับที่เราเห็นอันนี้คืออะไรครับ
เป็นเตาแก๊สหัวคู่ อินฟราเรดแล้วครับเป็น
อินฟราเรด
อืม
อินฟราเรดใช้ระบบอินฟราเรดซึ่งจะมีความแตกต่างจากเตาแก๊สธรรมดาเพราะว่าให้ความร้อนโดยแผ่นหินเซรามิกแล้วก็ประหยัดแก๊สกว่าแก๊สธรรมดาดิ50%
ครับ ถ้าพูดถึง
อืม
50%
หลักการของอินฟราเรดเนี่ยต้องให้ครูเต้ยซึ่งเป็นอาจารย์สอนเคมีลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งฮะยังไงฮะ
<laughs> ผมจะหน้าแตกไหมเนี่ยแต่ถ้าเกิดสังเกตดูตรงนี้ถ้าเกิดกล้องจับมาดูได้ครับมันจะเหมือนกับเป็นเซรามิกที่มี
ครับ ครับ
ครับผม
รูพรุนเยอะมากเลยเนาะ
อ๋อ
เออใช่ไหมครับถ้าดูตรงนี้มันจะไม่เหมือนกับเป็นหัวเตาแก๊สปกติที่เราเคยคุ้นเคยที่มันจะ
ครับผม
ครับ
เป็นรูๆออกมาเนาะนี่จะเป็นรูพรุนเยอะมากไอ้ตรงนี้มันมีจุดเด่นยังไงครับไอ้เจ้า
อืม
จุดเด่นของมันคือมันสามารถที่จะปิ้งย่างได้แล้วก็สามารถที่เวลาเราปิ้งย่างเนี่ย
ตัวหัวนี้ อืม
กลิ่นเปลวไฟหรือว่ากลิ่นแก๊สจะไม่ติดอาหารออกมาครับ
ครับ
อืม
อ๋อนั่นหมายถึงว่าเราก็สามารถปลอดภัยเรื่องของไม่มีความเสี่ยงต่อการที่เกิดมะเร็ง
ครับผม
ใช่แต่ตรงนี้ผมชอบมากเลยเนาะก็น่าจะหมายความว่าตรงที่มันมีรูพรุนเนี่ยมันจะกระจายความร้อนได้ดีด้วยเนาะใช่ไหม
สารเคมีต่างๆ อืม
ครับผม
ครับมันทำให้เกิดการเผาไหม้ได้ค่อนข้างสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
ครับมันปกติเนี่ยเวลาเราปิ้งย่างอะไรถ้าเกิดเราใช้เตาแก๊สเนี่ยมันจะไม่เหมือนเตาถ่านที่เขาได้ยินกันเนาะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
ครับ
ว่าเตาถ่านมันจะหอมกว่าแต่เวลาปิ้งด้วยเตาแก๊สมันจะมีแบบกลิ่นแก๊สติดอาหาร
ใช่
เออซึ่งจริงๆเราก็รู้มาเนาะว่าเวลามันมีกลิ่นแก๊สนั่นหมายความว่ามันมีสารบางอย่างที่มันอาจจะทำให้เป็นมะเร็งได้
เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งแน่นอน
อืม ใช่
ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้ก็ช่วยได้แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากปิ้งย่างเรามีตะแกรงเราสามารถเอาไป
เอาไปปิ้งย่างได้ครับผม
ปิ้งย่างได้อีก
อืม
นะครับ
ทำ ในครัวก็ได้แล้วก็ยกออกไปนอกสถานที่ก็ได้
อืม
แล้วระดับความแรงของไฟล่ะครับมียังไงบ้าง
ความ คือปรับได้3ระดับก็คือ1ปรับตรงกลางแล้วก็ปรับให้แรงสุดแล้วก็ปรับให้เบาได้ปรับได้3
ครับ อืม
ครับ
ระดับ
อืมนะครับ
สำหรับตัวนี้นะครับ
มันก็จะมีหัวปรับตรงนี้ใช่ไหมครับได้สามระดับอืม
ครับครับผมมีหัวปรับ
แล้วก็ความปลอดภัยล่ะครับคือแบบสมมุติว่าถ้าเกิดสมมติอย่างเตาแก๊สบางยี่ห้อเนี่ยนะเราก็กลัวว่าแบบเด็กๆมาเล่นหรือเผลอมาจับมาอะไรแล้วเกิดเพลิงไหม้อย่างเงี้ย
ความ ครับ
นะครับของ Starwell นี่มีจุดการป้องกันจุดนี้ไว้ยังไงครับ
คือชุดของเตาแก๊สอินฟราเรดของเราเนี่ย
ครับ
เราจะมีตัว safety สำหรับต่อเข้ากับวาล์วแก๊สให้
อืม
อุบัติเหตุที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุเรื่องแก๊สถังล้มสายรั่วเนี่ย safety จะตัดทันที นี่คือตัวที่เป็นพิเศษของสำหรับเตาแก๊สสตาร์เวลครับ
โอ
อืม้
นะฮะคือเด็กๆมาเล่นหรืออะไรยังไงนี่ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยแน่นอน 100%ครับ
แล้วการจุดนี่จุดยากอะไรยังไงไหมฮะ
จุดไม่ยากครับเพียงแต่เรากดตรงนี้แล้วก็หมุนแล้วมันจะติดทันทีเลยเพราะมันจุดใช้ระบบจุดด้วยถ่านไฟฉาย
ครับ อืม
คือจริงๆเราต้องมีช่องใส่ไว้ใส่
ทั่วๆไป ครับผม
ใส่แก๊สใส่
แบตเตอรี่ไว้ใช่
ครับ
แบตเตอรี่
ไหมครับ
ผมอยู่ข้างล่างมี
อ่าครับ
อื ม
เป็นก้อนถ่านธรรมดาทั่วๆไป
อืมเวลากดมันก็จะเป็นเสียงดังติ๊ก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 อย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็เป็นติดครับ
ใช่ใช่ครับ กดดันติดๆเวลาเราก็ปรับระดับเราก็จะปรับระดับตามที่มันหมุน
เออ
วงล้อ
ผมเกิดในรุ่นที่ยังต้องใช้ไม้ขีดอยู่เลยคุณหมอ
อ่า
อืม
<laughs> ตอนนี้มันไม่ต้องใช้แล้วเนาะ
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
นี่จะบอกว่า ด้วยดีไซน์ที่มันสวยหรูอย่างนี้เนี่ยนะแล้วเป็นกระจกแบบนี้เนี่ยตาม
ครับ
อืม
โรงแรม
ครับผม
ตามอพาร์ตเมนต์หรูๆที่เขาให้ทำอาหารได้ในอพาร์ตเมนต์เนี่ย
อืม
ครับ
เขามีแล้วนะเขามีไปติดในนั้นแล้วนะ
ครับผมและตัวนี้นะเราสามารถที่จะตั้งลอยแบบนี้ก็ได้แล้วก็จะฝังแบบฝัง
เนาะ
sink ก็ได้ฝัง sink ที่
อืม
built-in ไปเลยตรงนั้น
บิวที่เขาทำ built-in เบ็ดเสร็จ
อ๋อและที่สำคัญพอคุณผู้ชมใช้เครื่องไฟฟ้าตัวเครื่องครัวตัวเนี้ย
ครับ
ครับ
เตาแก๊สตัวนี้เนี่ยครับมันประหยัดแก๊สกว่ายังไงครับ
คือเรายกตัวอย่างถ้าเราไปบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ในลูกค้าหรือผู้บริโภคอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ อืม
อืม
คือสมมติว่าแก๊สหนึ่งถังใช้ได้2 เดือน
ครับ
แต่ถ้าเราใช้อินฟราเรดของสตาร์เวลเนี่ยเราจะใช้ได้4
อืม
เดือน
4 เดือน
ซึ่งจะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็นออกได้
แล้วผมได้ยินมาตรงนี้ด้วยว่าปกติเวลาเราใช้เตาแก๊สธรรมดาเนี่ย
อืม ครับ
ครับ
เวลาแก๊สมันใกล้หมดนะครับมันจะไฟมันจะอ่อนแล้วมันจะมี
เหม็นน่ะอ่อนด้วยแล้วเหม็นด้วย
ใช่ใช่
เขม่าเยอะอย่างเงี้ยครับตรงนี้มันจะแก้ปัญหาตรงนั้นได้ไหมครับ
ครับครับ คือถ้าเป็นเตาแก๊สธรรมดาเนี่ยเวลาแก๊สใกล้หมดถังเนี่ยมันจะ
ครับ
อืม
ออกแดงแดงเปลวเปลวแดงแดงแล้วทำให้ลูกค้าที่ขี้เกียจกัดขัดก้นหม้อก้น
อืม อ่า
อ่
กระทะ
ใช่ใช่เนี่ยพอแก๊สใกล้หมดอะมาละมันจะ
า
ใช่ครับ
มีควันดำๆเกาะเต็มต้นตอละ
แต่ว่าถ้าเป็นใช้เตาแก๊สอินฟราเรดของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้ตั้งแต่กิโลแรกจนถึงกิโลสุดท้าย
อืม อืม
ไม่มีเปลว
ก็เรียกได้ว่าใช้แก๊สได้คุ้มค่าจนหมดถังจริง
ครับผมครับ
โอ้โหหมดเกลี้ยงเลยนะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดสมมุติอยากอุ่นหม้อใหญ่ๆ
ๆอ่า
ครับ
หรือว่าภาชนะที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยใหญ่กว่าเดิมเนี่ยทำได้ด้วย
อืม
ทำได้ด้วยครับ
ความร้อนไปทั่วถึง
ครับผมความร้อนทั่วถึงแล้วสามารถที่จะรองรับงานหนักได้แล้วกระจกนี้เป็นกระจกไพเรตอย่างดีสามารถทนความร้อนสูงมากเลยตัวนี้
อืม
คือ
ผมว่าตรงกระจกนี่แหละนะ
เออนะจุดเด่นจุดเด่นเออ
น่าชอบใช่เพราะว่าทนความร้อนแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วย
คือเรียกได้ว่านอกจากเป็นเครื่องครัวที่ออกแบบมาด้วยนวัตกรรมที่ปลอดภัยต่อสุขภาพแล้วนะครับยังได้ข่าวมาว่าราคา
ครับผม
อืม
ไม่แพง
ราคาไม่แพงเลยครับ
เท่าไหร่ครับชิ้นเนี้ย
ลูกค้าหรือผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ตัวนี้6,900ครับ
6,900แต่
อืม
ช้าก่อนครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่ชมรายการฮิตติดหมอซีซั่น2ครับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเรานะครับแล้วโทรเข้าไปที่เบอร์นะครับ02
<laughs> ใช่ 029098241-2 นะครับ
แล้วบอกว่าจากรายการฮิตติดหมอซีซั่น2นะครับรับส่วนลดไปเลย
ใช่ มีโปรโมชั่นอะไร ใช
20% ครับ
20%
่ครับแล้วก็มีของแถมด้วยคือ
คือมีตัว safety กับสายแก๊สให้ลูกค้าด้วยครับมีให้
มีสาย ใช่นี่ให้ไปเลย
อ๋อ
ไปเลยครบชุดครับ
นะครับ
ผมนึกว่าแถมกุ้งหอยปูปลาเมื่อสักครู่นี้
<laughs> แล้วก็ได้ยินว่ามีประกันสินค้าให้ด้วยถึง
รับประกันให้1
อ่า
ปี
ครับ
ถึงแม้จะเป็นการชำรุดจากการใช้งานหนักด้วยก็แล้วแต่
แล้วก็ ครับผมถึงจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เราดูแลถึงที่บ้านครับ
อืม
ใช่
ครับ
แล้วก็คุณผู้ชมนะครับใครที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เนี่ยสามารถโทรเข้ามาคุยกับเราได้เครื่องครัวด้วยนะครับของ Starwell เนี่ยครับ 026368134-5 ทุกสายก็มีของรางวัลที่ระลึกให้เหมือนกันเผื่อว่าเราจะเจอแฟนคลับที่ใช้ของ
ครับ
<laughs>
Starwell อยู่นะครับ
ใช่
นอกจาก เตาแก๊สตัวนี้แล้วมีตัวอื่นอีกครับ อย่างเช่นตัวข้างนี้ของหมอกอล์ฟเลยนะครับเขาเรียกว่าฝาอบอาหาร
นี่ตรงนี้น่าสนใจมาก
ครับผม
Starwell
อันนี้แหละอันนี้เวลาเราอยู่คอนโดคอนโดบางทีเขาห้ามใช้แก๊ส
ยังไงยังไง ทำไงครับ
ไม่ได้แต่อันนี้คือสิ่งที่ผมเล็งเลยน่าสนใจมาก
เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนที่อยู่คอน
ครับยังไงครับมันเหมาะยังไง
ๆอยู่คอนโด
โดแล้วก็
อืม
อืม
บางที่เขาไม่ให้เราใช้แก๊สเราสามารถที่จะใช้ฝาอบอาหารได้ลักษณะเด่นของมันคือสามารถที่จะอบเป็นพวกประเภทอบแล้วก็สามารถที่จะปิ้งย่างหรืออะไรก็ได้ที่อยู่ในตัวเดียวกันคือพูดง่ายๆสามารถที่จะทำหลากหลายในตัวของฝาอบตัวนี้ได้
อืม ครับ อืม
อ้าวสมมติผมอยากกินพิซซ่าด้วยแล้วก็อยากจะทอดไก่ด้วยหรือทำอะไรหลายๆอย่างกินโดนัทด้วยอะไรเงี้ย
ได้ครับได้ครับเพราะตัวนี้สามารถที่จะใช้เวลาเดียวกันแต่ว่าใช้อาหารหลายอย่างได้
อืม ครับ
สังเกตตะแคงมันจะมีสองชั้นใช่ไหมครับ
เช่น
อ่า
คือสาเหตุที่ทำเป็นสองชั้นเพราะว่าอะไรที่เป็นชิ้นเล็กๆเราใช้ตัวบนไก่ที่ตัวใหญ่เราใช้ตะแกรงตัวล่าง
ครับ ผมขออนุญาตยกมาโชว์ใกล้ๆหน่อยจ้ะ
ครับผม
<laughs>
สมมติว่าตรงนี้สองชั้นนี่นะครับ
ครับผม
อันไหนใช้อันไหนอันบนอันล่างครับ
โทษครับตัวโทษนะครับ
ครับ
ยกฝาขึ้นมา
ยกขึ้นมาได้
ยกขึ้นมาได้ตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราอบอาหารที่มีขนาดใหญ่เราใช้ตัวนี้เลยแ
ครับ อืม
นี่คือมันใหญ่ขนาดใส่ไก่ทั้งตัวได้นะครับใช่ไหม
ต่ถ้าเกิด ได้ทั้งตัวเลยครับ
คือมันสุกไวกว่าไมโครเวฟไหมอ่ะ
ได้ทั้งตัวเลยนะ
สุกไวกว่าครับเพราะว่า ไมโครเวฟกับตัวนี้ลักษณะการทำ และการให้ความร้อนจะแตกต่างกันเพราะตัวนี้จะให้คุณค่าอาหารที่ค่อนข้างจะครบ
ครับ
เพราะว่า เขาให้ความร้อนโดยหลอดฮาโลเจนแล้วก็กระจายความร้อนโดยพัดลมแล้วความร้อนจะหมุนจากบนสู่ล่างล่างสู่บน
อ๋อฮาโลเจน อืม
อืม
แล้ว
คือไปทั่ว
ครับผมแล้วจะทำให้อาหารที่เราอบเนี่ยกรอบนอกนุ่มใน
อ่า กรอบนอกนุ่มในได้ข่าวว่ารีดน้ำมันด้วยนะ
กรอบนอกนุ่มใน ครับผม
น้ำมันลงไปกองด้านล่างเลยนะ
ลงไปกองอยู่ข้างล่างเหมาะสำหรับคนที่ ไม่ชอบทานน้ำมัน
ครับ รักสุขภาพ
รักสุขภาพ
เดี๋ยวลองคุยกับคุณผู้ชมที่โฟนอินก่อนนะครับว่าเขาใช้เครื่องครัวของ Starwell อยู่หรือเปล่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณอะไรครับ
ไลค่ะ
พูดเสียงดังนิดนึงได้เลยนะครับ
ไลค่ะ
คุณอะไรนะครับ
ไลค่ะ
ตอนนี้สัญญาณมาแล้วนะครับขออีกทีนะครับคุณอะไรครับ
ไลค่ะ
คุณไรจังหวัด
โคราชค่ะ
โคราชเหมือนกันนะครับคุณไรใช้เครื่องครัวของ
เอาสักคนละเลย
Starwell อยู่หรือเปล่า
ใช้ค่ะเตาแก๊สค่ะ
ครับใช้ตัวไหนครับ
เตาแก๊สค่ะ
เตาแก๊สไหนลองพูดถึงความประทับใจของเครื่องครัว Starwell หน่อยสิ
ร้อนแรงค่ะ ทำความสะอาดง่ายมาก
อ่า ประกอบอาหารง่ายอร่อยไหม
ทำความสะอาดง่าย
ทำความสะอาดง่ายใช่จริงครับถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยดูเขาออกแบบมาเนียบมาก
ทำความสะอาดง่ายอ๋อทำความสะอาดง่าย ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับของคุณไรเนี่ยอยู่โคราชเนี่ยนะครับผมก็มอบ ซาลันพลัสให้เหมือนกันปวดหลังปวดไหล่ใช้ซาลันพลัสเลยนะครับมอบให้ไปใช้เผื่อเวลาปวดเมื่อยด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผมโอเค เรามาต่อที่เจ้าเครื่องอบนึ่งนี่ก่อนฝาอบอาหารก่อนนะครับ อ่า ทราบข่าวมาว่าถ้าเกิดสมมุติเราไปต่างที่ต่างสถานที่
อืม
ครับผม
เราไม่ต้องแบกไปทั้งหม้อได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับสมมติว่าเราไปต่างจังหวัดไปปิกนิกต่างจังหวัดเราเอาเฉพาะตัว
ครับผม
ตัวฝาไป
ฝาไปตัวฝาไป
แล้วมี
แล้วก็
คือเราไม่จำเป็นต้องใช้กับไอ้โถพลาสโถแก้วอันนี้ก็ได้ใช่ไหม
ตัวแก้วตัวนี้ก็ได้เราใช้
นะฮะ
อืม
กับครอบกับภาชนะอะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะครอบได้เป็นหม้อก็ได้เป็นกะละมังก็ได้เป็นอะไรก็ได้
อืม อ่า อ่าที่ไซส์ขนาดได้
อืม
ครับผมครับสามารถเอาออกงานนอกได้ไม่จำเป็นต้องอยู่กับที่
ไซส์อยู่นะ
อ๋อ
ครับ
นี่แล้วก็เมนูหนึ่งที่คนเขาชอบเอาไปใช้แล้วไปขายบ่อยๆขายจนรวยกันเลยเนี่ยครับก็คือหมูอะไรนะ
อืม หมูกรอบอะไร
หมูกรอบ
หมูกรอบ
สักอย่างหมูกรอบบอกทำง่ายมาก
ทำไมอะครับพออบหมูกรอบแล้วทำไมอบแล้วถึงแบบว่าอร่อยกว่าร้านอื่นอ่ะ
คือ เวลาอบของหม้ออบของไอ้ฝาอบของสตาร์เวลเนี่ย
ครับ
เวลาเราอบปั๊บเนี่ยความร้อนเนี่ยมันค่อนข้างจะทั่วถึง
ทั่วถึง
ทั่วถึงแล้วเวลาเราอบเนี่ยเวลาเราอบหมูกรอบเนี่ยถ้าเราทำจากร้านทั่วๆไปเนี่ยมันจะกระเด็นแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในหม้อเนี่ย
อือฮึ
มันจะได้รับสารอาหารที่ครบค่อนข้างจะครบถ้วนครับ
ครับ อืมแล้วก็ล้างง่ายดูแลง่ายไม่เพียงแต่อาหารคาว
ครับ
สมมุติผมอยากกินขนมถ้วยฟูขนม
อืม
ได้เลยครับ
เค้ก
ได้เลยครับถ้าเราอยากทำเป็นประเภทขนมหวานนะครับเช่นขนมเค้กโดนัทเนี่ยเราผสมแป้งตีไข่ใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
เราได้พิมพ์โดนัทมาแล้วเราก็เทใส่แล้วก็ใช้อุณหภูมิพร้อมกับ
อ๋อ
เวลาที่เหมาะสมโดย
อ๋อมันสามารถตั้งอุณหภูมิได้
ครับผม โดยเราจะมีคู่มือเรา
อ่ะคู่มือทำอาหาร
จะมีคู่มือทำอาหารสีสันสวยงาม
โอ้ไหนไหนไหนโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยครับ
ให้กับลูกค้าด้วย ครับ
นี่แค่เห็นไก่นี่ก็อยากทานแล้วครับ
นี่ นี่ครับ
นี่เลย
เมนูให้ทั้งของคาวของหวานเนาะ
ครับ ครับของคาวของหวาน
โอ้นะครับพร้อมไปเลย
โดยเฉพาะการอบซี่โครงหมูอบนี่จะสุดยอดมากเลยเพราะว่าจะให้คุณค่าทางอาหารที่ดีกว่า
อืม เอาอีกแล้วหิวอีกแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้เพิ่งทานอาหารทะเลไป
แต่อันนี้ผมรู้เลยว่าผมทำอาหารทานเองบ่อยเวลาอบ
ครับ
อ่า
ด้วยไมโครเวฟนี่มันจะแห้งกระด้างมาก
ครับ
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 เพราะไมโครเวฟมันเข้าไปให้ความร้อนแบบข้างในมากเกินไปแต่นี่มันให้ความร้อนจากข้างนอก
นี่ไงขนม
ครับผม
ใช่ไหมเนี่ยเออทำได้
กะหรี่ปั๊บก็ได้กรอบนอกนุ่มในนะครับนี่ได้หลายอย่างเลย
ทำได้ทำได้ทำได้ เรา
และนี่สำหรับคนรักสุขภาพได้ยินมาว่าอันนี้สามารถทอดเฟรนช์ฟรายได้โดยไม่ต้องใช้น้ำมัน
ครับผม
อืม
ใช่ไหมครับตัวนี้
ได้ได้
ถ้าอย่างนั้นราคาแพงไหม
ราคาตัวนี้5,900ครับ5,900
ช้าก่อนคุณผู้ชมเหมือนกันครับถ้าคุณผู้ชมที่ชมรายการฮิตติดหมอซีซั่น2ครับส่วนลดไปเลย
20% อีก
20%
20% ไม่เพียงเท่านั้นครับเรายังมีอีกชิ้นหนึ่งอ่ะคุณเต้ยช่วยผมเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอาลงก่อนนะครับ
แล้วครับ นี่ อันนี้เอาลงก่อน
อีกชิ้นหนึ่งคือ
อันนี้เป็น Food Master ใช่ไหมครับ Most Master
ฟู้ดมาสเตอร์ครับ เครื่องเตรียมอาหารครับ
มาแล้ว
โอ้เป็น 7 in 1 เลยทีเดียวเชียว
ครับ
ยังไงฮะมันเตรียมอะไรครับมันเตรียมอาหารอะไรยังไงฮะ
สามารถทำได้7 อย่าง
คำว่า 7 in 1 เนี่ยมันจะมีตัวสไลด์อยู่สาม
นี่
อ่าครับ
มันจะมีตัวสไลด์อยู่สามแบบ
ครับ
มีตัวสไลด์อยู่สามแบบครับ อันนี้จะเป็นสไลด์แบบเป็นเส้นครับอันนี้
หั่นเป็นเส้น
หั่นเป็นเส้นอันนี้จะหั่นเป็นแว่น
โชว์ อันนี้เป็นแว่นๆอ่า
เป็นแว่นแล้วก็มีความหนาแตกต่างกัน
เหมือนแต่เวลาตัดแตงกวาอะไรอย่างนี้
อ๋อ
และมีความหนาแตกต่างกัน
ได้
ครับ
ครับมีสามอย่าง
อืม แล้วจะมีหัวที่อยู่ข้างในเครื่องนี้อยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมครับเป็นหัวผสม
แล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลูกค้าใช้บ่อยมากเพราะว่าตัวนี้จะใช้บดในการบดเนื้อบดหมู
บด
อืม
อืม
แล้วก็บดพวกเครื่องแกง แล้วก็พวกถั่วพวกอะไรที่สามารถที่จะบดได้เป็นกิโลกิโล
โอ้เป็นใส่เนื้อหมูไปเป็นกิโลกิโลทีเดียวทำได้เลย
ที่ เราก็หั่นเป็นชิ้นบ้างเล็กน้อยหั่นก่อนแล้ว
หั่นก่อนนะ
อ่า
เราถึงใส่ลงไป
คงไม่ใส่หมูไปทั้งตัวมั้งครับคุณ
<laughs> หั่นก่อนนะ ไม่
ใ
หมอ
ได้นะ
ส่ลงไปเป็นชิ้นใหญ่เลยไม่ได้
อ่ะผมถามอีกนิดนึงครับสมมุติว่าเครื่องชิ้นส่วนบางส่วนเนี่ย
ครับ ที่มันชำรุด
ถ้ามันชำรุดไปเนี่ยเรามีรับประกันหรือมีซ่อมเฉพาะบางส่วนไหมครับ
อืม
เราเสียตรงไหนเราซ่อมตรงนั้นเรารับประกันให้ 1 ปีถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการอะไหล่บางตัวบริษัทเรามี
เออ
service ให้
ครับ
อืม
แล้วก็ราคาอะไหล่ของราคาลูกค้าด้วย
คือไม่ต้องซื้อชิ้นใหม่ทั้งอันนะ
ไม่ต้องซื้อชิ้นใหม่ทั้งอัน
อืม
ครับแล้วก็ถ้าเกิดความปลอดภัยนะครับอย่างสมมติว่าเด็กๆเนี่ยอีกละที่บ้านมีเด็กนะถ้าเกิดไปเล่นกดเปิด
ครับ
มือซนละมือ
ปิดอะไรอย่างเงี้ยทำไง
และ
ซนละ
อะครับมันยังไงดีอะ
คือ ตัวนี้จะมีระบบ safety ครับสมมุติว่าถ้าเราวางฝาไม่สนิท
ครับ
เราวางฝาไม่สนิทเนี่ยมันจะมีเขี้ยวตรงนี้อยู่ครับเขี้ยวตรงนี้อยู่ถ้าเราวางฝาไม่สนิทเครื่องจะไม่ทำงานถึงเราจะ
อืม
อืม
กดปุ่มมันก็ไม่ทำงานแต่ถ้าเกิดเราล็อกเข้าไปปั๊บเครื่องถึงจะทำงานครับ
อ่า เราก็ไปกดปุ่มเปิดไฟถึงทำงาน
กดถึงทำงานถ้าเราออกเรา
อืม
อ๋อ
ก็เปิดออกธรรมดา
คือป้องกันว่ายังไงมือเราเข้าไปอยู่ในนั้นไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
ใช่
ไม่ได้เพราะว่าเด็กจะไม่รู้ว่าวิธีการใช้อย่างไร
แล้วก็เกลียวตรงนี้ด้วยนะครับชี้ให้กล้องซูมมาเลยนะครับเกลียวตรง
ครับผม
อ่า
นี้เนี่ยจะเป็นเกลียวที่ปลอดภัยตรงที่มันมีสแตน
มันมีสแตนเลสล็อก
มีสแตนเลสล็อก
เลส
เพราะปกติตรงนี้จะ
อย่างดี
ไม่ใช่เปราะง่ายๆ
เป็นจุดที่มันจะแตกง่ายแตกง่ายมากเนาะเวลา
มันจะแตกง่ายแต่ว่า
ต้องเลื่อนเวลาเปิด
มา
ต้องเลื่อน
นะครับ
โทษนะครับเวลาเราออกเราก็
เดี๋ยวผมถือให้อย่างนี้เลย
เราขยับนิดเดียว
ครับผมออกแล้ว
ขยับนิดเดียว เราก็ยกขึ้น
อืม
เวลาใส่มันจะมีลูกศรตอนนั้นมันจะมีลูกศรตรงนี้เราก็วาง ตามลูกศรแล้วเราก็
ครับผม
ล็อกไป
หมุนล็อกมันก็จะเข้า
ล็อกเลยไม่ต้องไปฝืนเขานะครับมันลงโดย
อืม
จับ
ธรรมชาติ
ก็ไม่โทษนะครับจับก็ไม่ร่วงจับก็ไม่ร่วง
ครับผม จับก็ไม่ร่วง
ครับผม
นะครับอ่ะ
ครับจะมีจุดเด่นอีกอันหนึงก็คือที่ขายว่ามอเตอร์อย่างคุณหมอเนี่ยเคยใช้เครื่องปั่นแล้วมอเตอร์มันจะไหม้ง่าย
มอเตอร์ อันนี้ใช้สายพาน
ใช่อันนี้จะเป็นระบบสายพานใช่ไหมครับ
ใช้ระบบสายพาน เป็นระบบสายพานแล้วก็จะทำให้ตัวมอเตอร์นี่
รักษาได้ง่ายกว่ายืดอายุ
ยืดอายุการใช้
อืม
เอาละครับไม่รอช้าแล้วคุณผู้ชมอยากได้แล้วล่ะถ้าเกิดอยาก
งานของมอเตอร์ได้ดี
ครับ
ได้เนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 5,900 ครับ
เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมนะครับใครที่เป็นแฟนรายการฮิตติดหมอซีซั่น2ครับโทรเข้าไปได้รับส่วนลด
20% ครับ
10%
ครับทิ้งท้ายอีกทีนะครับด้วยเบอร์ของ Starwell ครับเบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อทาง
ครับเบอร์02ครับ909 8241ถึง2นะครับไปที่ call center ได้เลยนะครับ
ครับผมก็ครบถ้วนเลยนะครับ3อย่างวันนี้นะครับที่ของ Starwell เอาสิ่งดีๆมามอบให้กับเรานะครับวันนี้ขอบคุณพี่แดงมากๆเลยที่ให้เกียรติเข้ามาในช่วงฮิตติดใจนะครับรับรองว่าเราจะติดใจ
ครับ
Starwell นางฟ้า Starwell ของเราตลอดไปนะครับขอบคุณพี่แดงมากๆ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดี๋ยวมาฮิตส่งท้ายกันครับ